โอเค โอไฮโอโกไซมัส
เห็นที่เขายืนพูดอยู่ป่ะ
ว่า
มันเกี่ยวเรื่องของ no bullying
เหรอ
ใช่
โครงการโนบูลี่เหรอ
ใช่ แต่สีชมพูน่ารักเลยนะ
รู้ได้ไงว่าเป็นโนบูลี่ดูจากอะไรดูจากอะไร
เสื้อยืดเขาเขียน no bullying แล้วก็เมื่อกี้ใช้ตัว Google Translate เอ้ย Google Lens ถ่ายรูปให้แปล
เหรอ
ป้าย
นี่คนญี่ปุ่นเหรอคนนี้ ให้โดโซ
ในวันที่แดดแรงแต่ใจสงบ การเดินทางของเราในฟุกุโอกะในวันนี้ ไม่ได้เริ่มต้นจากแผนท่องเที่ยว แต่มาจากคำถามในใจว่า ถ้าเราอยากจะใช้เวลากับตัวเอง ควรจะไปที่ไหนดี เราเลือกมาที่ Dazaifu Tenmangu ศาลเจ้าเก่าแก่ที่ตั้งอยู่กลางเมืองเล็กๆ แต่มีความสำคัญระดับประเทศ และเป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่ผู้คนศรัทธากันมากที่สุดบนเกาะคิวชู สถานีแห่งนี้เขาอุทิศให้กับซุงาวาระมิจิซาเนะ นักปราชญ์ผู้มีชีวิตจริงในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ที่ภายหลังได้ถูกยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งปัญญาและการเรียนรู้
บ้านนี้ติดวัดละชอบมาวัดมาอะไรเงี้ยซินชอบมาแบบนี้ ชอบมาใช่ไหม
การเดินเข้าสู่พื้นที่ศาลเจ้า ไม่ใช่แค่การเดินทางกาย ผ่านสะพานหินที่พาเราข้ามสายน้ำไปสู่ศาลหลัก แต่เป็นเหมือนของการเดินเข้าไปในมุมสงบของจิตใจตัวเอง เพื่อที่จะมาถึงศาลหลัก และสิ่งแรกที่เรารู้สึกกันได้ก็คือ จังหวะของที่นี่นั้นทำให้เราช้าลง สำหรับเด็กๆนะครับที่กำลังเตรียมสอบ หรือใครที่มีเรื่องสำคัญในชีวิตที่นี่นะครับเป็นจุดที่หลายๆคนนั้นจะต้องแวะเข้ามาเขียนคำอธิษฐานบนแผ่นเอมะ เพื่อขอพรให้สำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้
วันนี้เป็นครั้งแรกที่เคยสังที่สังเกตเมื่อมองเข้าไป ตรงแท่นพิธี ที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ที่เป็นเสมือนการ นับถือหรือเคารพใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผ่านกระจก
และนี่คือกระจกศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในความเชื่อแบบชินโต กระจก ไม่ใช่แค่ของสะท้อนภาพ แต่จะสะท้อนจิตใจและเจตนาของผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้า เขาว่ากันว่านะครับ ถ้าเรายืนอยู่ตรงหน้ากระจกศักดิ์สิทธิ์ ก็จะสามารถสะท้อนความรู้สึกจริงๆที่อยู่ข้างใน ไม่ได้มีเสียงตอบกลับ ไม่ได้มีพิธีมากมาย แต่ทำให้เรารู้สึกเหมือนได้พูดคุยกับตัวเอง แบบไม่ต้องแปล แล้วเมื่อเราออกจากศาลเจ้า เส้นทางกลับก็ไม่จำเป็นต้องรีบเดินครับ เพราะถนนคนเดินที่นี่ทอดยาวหน้าศาล ผู้คนในเมืองนี้ดูเหมือนจะมีจังหวะที่ต่างจากเมืองใหญ่ ไม่เร่งรีบ ไม่วุ่นวาย เหมือนพร้อมที่จะหยุดให้กับทุกสิ่งที่มีความหมาย
ภารกิจสุดท้ายครับ ไม่ว่าจะกี่ปี ก็ต้องเดินหา นู่นไง โอ้โห เว้ย
โอ
โอ้
สวย
สวยมาก
โอ้หน้าต่อมากเลยอะ
ตัวนี้ตัวไหนรุ่นไหนเนี่ย
อันนี้เป็น exclusive
โอ้โห ไม่เห็นข้างหลังเลย
นูกันดั้ม เอฟ เอฟ
โอ้โห
มันไม่มีในการ์ตูนนะ
ทำไมอ่ะ
สร้างมาเพื่อฟุกุโอกะอย่างเดียว
ฮะ
ใช่
เฮ้ยทรงสวยเลยนะ
นี่คือ อาร์ เอ็กซ์ ไนน์ทรี เอฟ เอฟ Nu Gundam
โอ้โห
หุ่นยนต์ไซส์จริงที่สูงถึงยี่สิบสี่จุดแปด
โอ้เย่
เมตร อยู่หน้าห้างลาลาพอร์ตฟุกุโอกะ
โอ้โห
ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่สายหุ่นยนต์นั้นต้องมาให้ได้ ขยับได้ด้วยนะครับ มีไฟที่มาโชว์กันกลางคืนอีกด้วย และยังมีนะครับ กันดั้มพาร์ค ที่เหมือนหลุดเข้ามาในโลกกันปลา มีของเล่นเกมคาเฟ่ เดินเข้าไปแล้วรู้สึกถึงคำเดียว โดนแน่นอนละ
ปาบคือผมชอบตัวตาเดี่ยวอะพวกซากุพวกอะไรแบบเนี้ยมันดูแบบเท่ดีอะ military ดี อยากตั้งแบบนี้เลยอะ เอ็ม จี อันนี้ผมก็ชอบ โอ้ชอบชอบหมด ทริปนี้ซื้อแค่สองตัวครับ กลับบ้านยาก ไม่ได้